บางคนอาจจะชอบดื่มเหล้ามันมีความสุขไงถูกต้องปะมีความสุขมัน happy นี่แต่คุณลืมหรือเปล่าว่าสิ่งที่มีความสุขมันไม่ใช่ตัวคุณมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมันคือแอลกอฮอล์ที่ทำให้คุณมีความสุขถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมใช้ได้ครับถ้าคุณต้องการผ่อนคลายแต่ถ้าคุณจะ addict หรือขั้นติดเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำเพราะสุดท้ายแล้วคุณต้องพึ่งมันตลอดถูกต้องปะพยายามมีความสุขให้ด้วยตัวเองให้ได้เวลาคุณกินเหล้าคุณมีความสุขโอเคผมไม่เถียงทำไมคุณถึงติดล่ะก็เพราะว่าแอลกอฮอล์ทำให้คุณมีความสุขใช่ปะอยากมีความสุขคุณต้องกินเหล้าใช่ปะคุณไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วไงแล้วคุณต้องใช้เหล้าในการเบิกทางสุดท้ายแล้วมันจะเริ่มติดมากติดมากติดมากเพราะว่ามันก็ต้องใช้เหล้าในปริมาณมากขึ้นเพื่อทำให้สารเอนโดฟินหรือว่าสารโดปามีนต่างๆนานานั้นมันหลั่งออกมาเท่าเดิมอันนี้แหละคือสิ่งที่อันตรายเพราะว่ามันอาจจะให้คุณมีความสุขก็จริงเว้ยแต่ว่าการที่ดื่มเหล้าเยอะๆหรือว่าการใช้สารเสพติดเยอะๆเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายเอาง่ายๆแหละครับกินเหล้าเยอะมีความสุขเยอะเมาชิบหายไปป่วงตื่นเช้ามาอ้วกแตกอ้วกแตนทำงานไม่ได้แค่นี้แหละอันนี้แหละคือ side effect ของแท้ นึกออกปะอย่างที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละการกินเหล้ามันคือการยืมความสุขของผู้นี้มาใช้เว้ย คือผมก็เป็นคนทานเหล้านะแต่น้อยนานๆสังสรรค์ทีเพราะผมกลัวเพราะผมกินเหล้าเมื่อไหร่เนี่ยพรุ่งนี้จะทำงานไม่ได้เพราะมันจะแฮงก์แค่นั้นแหละเออถ้าทานแล้วไม่แฮงก์อาจจะกินทุกวันก็ได้ <laughs> หยอกหยอกหยอกคือถามว่ากินแล้วมีความสุขไหมมีมีเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานชีวิตทุกอย่างมีหมดแต่ถ้าคิดแค่โฟกัสที่ความสุขไอ้เฉพาะไอ้ตอนกินเหล้าอะได้เว้ยแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะคิดสองชั้นคือรู้ว่ากินแล้วมันมีความสุขอะแล้วพรุ่งนี้ความทุกข์มันจะเยอะคือมันจะปวดหัวมันจะแฮงก์มันจะไม่อยากทำอะไรมันจะอึนมันจะมึนมันจะแบบเราก็ต้องคิดเผื่อพรุ่งนี้ไว้เสมอผมรู้ว่าผมกินเหล้าแล้วผมจะมีความสุขผมรู้นะทุกทุกที่ผมก็รู้นะแต่ผมไม่กิน เออนั่นแหละควบคุมตัวเองให้ได้หักห้ามใจตัวเองก็ได้ไม่ทำตามอารมณ์ตัวเองแต่ถ้าตึงไปก็ไม่ดีตึงไปก็บ้าตายก่อนพอดีถูกต้องปะดังนั้นน่ะพยายามหาจุดที่มัน ลงตัวอาจจะกินได้ครับสังสรรค์ได้ไม่ผิดแต่หาจุดที่มันพอดีผมก็ไม่รู้หรอกว่าจุดที่มันพอดีของทุกคนนั้นมันอยู่ตรงไหนแต่พยายามหาให้เจอแล้วคุณต้องมั่นใจนะโดยที่ไม่หลอกตัวเองว่าจุดนี้มันพอดีแล้วนะไม่ใช่กินแล้วทุกวันแล้วบอกว่าพอดีก็ไม่ได้นะนึกออกปะแล้วสุดท้ายผมย้ำอีกรอบนึงพยายามมีความสุขได้ด้วยตัวเองนั่นเองครับมีความสุขจากธรรมชาติให้ได้นึกออกปะ